สวัสดีวันหยุดวันศุกร์แห่งชาติ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน วันนี้หม่ามี้ก็หยุด มาดูซิ สองคนแม่ลูกตื่นสายกันมาก ตื่นสิบโมงครึ่ง
นี่
วันนี้เรามาดูเมนูอาหารกันนะคะ
นี่
พี่เจกินนมเปรี้ยวรสอะไรนะรสพรุนใช่ไหม
บลูเบอร์รี่
จะบลูเบอร์รี่ที่แดชอบกินเนี่ยค่ะ
นี่
ต้มแซ่บร้านประจำของเรานะคะ ร้านอะไรนะ ลาบร้อยเอ็ดค่ะ ต้มแซ่บยั่วๆจ้า แล้วก็บะหมี่
ก๋วยเตี๋ยวร้านกิจ
ร้านยายเม่า เจ๊เม่า ร้านยายของกิจนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็นยังไง แล้วก็นี่ค่ะ คาปูเย็น ชื่นใจ แล้วก็
อืม บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่เย็น อ่ะกิน อ้าว ชื่นใจ
ชื่นใจ
วันนี้พาย่าไปหาหมอฟัน แต่หมอฟันไม่อยู่นะคะ
อากาศหนาวต้องปิดแอร์อยากให้คนดูแล ต้องเปิดใจ
หมอ อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
เอามานั่งตรงนี้ดิไม่เห็นมามีเลย
อืม
ทำไมไม่เห็นมามีเลยอ่ะฉันเยอะหน้าแล้วพี่
โอเค ค่ะ แล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะจะพาย่า
เอา เอาน้ำหนูมา
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะพาย่าไปแก้บนกับเจ้าพ่อทัพยานะคะ
ทบยาอะไร
เจ้าพ่ออะไรเขาเรียกที่หนองเต่าอ่ะ เจ้าพ่ออะไรไม่รู้ ตาพยาอะไรยายา
เฉพาะอะไร
แม่ไปบนไว้ว่า ขอให้ซื้อบ้านได้ราคาถูกๆ
นะขอให้ซื้อบ้านใกล้ๆหนูได้ราคาถูกๆนะ จะได้เดินไป
นึกออกไหมคะ ขี้ไม่ออกก็บน
ฉี่ไม่ออกก็บน
รีบกิน
มุขีวะนี่
ไม่หิวเนี่ย แล้วรีบกินค่ะ จะได้รีบไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีอื่นเหมือนของกิจ
อืม เป็นไง บอกรสชาติ อันนี้คำนี้กินเพื่อใคร
เราเพิ่ง
ส่งของไปให้แล้วนะคะ เขียนจดหมายไปให้แล้วนะคะ แล้วคนที่แดงให้เขียนไปให้ก็เขียนไปแล้วนะคะ
ก็คือใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
อันนี้ขอคำแดเนาะ
เมื่อวานคุยกับพี่สุบรรณ พี่สุบรรณบอกว่า ให้ส่งให้ไปจองเยี่ยมทางไลน์ เพราะว่าคนเริ่มเยี่ยมน้อย นี่ส่งไลน์ไปไม่เห็นเขาอ่านเหมือนกัน เดี๋ยวโทรไปประสานก่อน
อันนี้คำของพี่สุวรรณนะ
เผื่อเขาจะให้เยี่ยมอีก เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> พี่เข็ม ลุงเข็ม
จงเข็ม
อืม
มีหลอดดูด
<laughs> คำของลุงเข็มนะอ่ะ อาหารนี่เดี๋ยว อ่ะ
ชื่นใจ
ขอกินชิมมั้ย
อ่ะ
อืมอร่อยเนาะแม่ว่า
เดยังไม่รู้อ่ะดิ
ว่า
ปราสาทอยู่ข้างบนเขานครสวรรค์
น่าจะรู้นะ
รู้ยังก็ไม่รู้
รู้แล้ว
แต่ตอนเนี้ยอร่อยแล้วเนี่ย
แสดงว่าถ้าอยู่ที่นี่ฟิวเจอร์ก็ชอบกินต้มจืดหมี่เหลืองต้มจืดร้านยายกิจที่สุดเลยสิ ยากิจ แต่ก็อร่อยนะน้ำซุปเขาอร่อยดีเนาะ น้ำซุปอร่อยละมุนมากค่ะ เฮ้ย อ่ะหลุดได้ไง อันนี้กินแค่นี้ก่อนนะคะจะรีบกินแล้วนะคะ
อาบา
โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนสิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ